สวัสดีค่ะ MAX_NUMMM จะพาเที่ยววัด วัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคล วัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคล ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ วัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคล ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นวัดที่ถูกต้องในพระพุทธศาสนาเมื่อปี พุทธศักราช 2469 แต่เดิมตรวจสอบจากประวัติและคำบอกกล่าวของชาวบ้านภายในชุมชน ทำให้ทราบว่าวัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคล มีอายุมากกว่า 400-500 ปีแล้วค่ะ นับเป็นวัดเก่าแก่เป็นอย่างยิ่ง แต่ได้รับการบูรณะมาจนไม่หลงเหลือสภาพให้เห็นเด่นชัดว่าเก่าเลยค่ะ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตั้งอยู่บริเวณวัดค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของทหารเรือไทย หรือที่ผู้คนเรียกกันว่าเสด็จเตี่ยค่ะ ผู้ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าทหารเรือ รวมทั้งประชาชนทั่วไปค่ะ เรามาชมบรรยากาศกันค่ะ ข้างๆศาลกรมหลวงจะประดิษฐานพระพุทธรูป 5 องค์ เป็นจุดเด่นเมื่อเข้ามาเลยค่ะ จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ วัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคล เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างประจำอำเภอแม่แตง ปีพุทธศักราช 2544 ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พระอุโบสถมีการประดับตกแต่ง มีภาพวาดลวดลายสวยงามมากๆค่ะ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง พระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระอัครสาวกค่ะ เรามาไหว้พระ และชมภาพวาดในพระอุโบสถกันค่ะ เมื่อวันที่ 17-18 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ท่านพระครูสถิตธรรมวุฒิ เจ้าคณะตำบลสบเปิง และเจ้าอาวาสวัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคล พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอก เมษสอนศักดิ์ มูลเมือง เจ้าภาพสร้างพระประธานชื่อว่า พระพุทธรูปพระเจ้าเก้าตื้อทันใจ ดับภัยชัยมงคล 6 วัดปางฮ่าง ปิยธัมโม ปยุยาธโร ผาสุโก ได้ทำบุญพิธีสมโภชบรรจุหัวใจพระประธาน พร้อมด้วยพิธีเบิกเนตรองค์พระประธานที่ได้สร้างขึ้นใหม่เพื่อประดิษฐานไว้ในวิหารหลวง ณ วัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคลแห่งนี้ค่ะ บันไดนาคเพื่อเดินขึ้นสู่ยอดพระเจดีย์สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2541 ลักษณะเป็นบันไดนาคห้าเศียรสองฝั่ง รวมจำนวนขั้น 105 ขั้นค่ะ สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือ มีพระเจดีย์แสงแก้วดับภัยชัยมงคลสีทอง ที่สร้างอยู่บนภูเขาท่ามกลางภูเขาสูงล้อมรอบธรรมชาติสีเขียว เรามาชมบรรยากาศกันค่ะ วัดปางฮ่างดับภัยชัยมงคล ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 50 กิโลเมตร และอยู่ก่อนถึงอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ 70 กิโลเมตร วัดจะตั้งอยู่ห่างจากสามแยกแม่มาลัย 13 กิโลเมตร หรือหลักกิโลเมตรที่ 13 ของถนนทางหลวงหมายเลข 1095 ค่ะ เพื่อนๆผ่านมา แวะเข้ามาไหว้พระทำบุญกันนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ